สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ JK โน พาทุกท่านไปรับชมบ้านที่จังหวัดอ่างทองนะคะ อยู่ในหมู่บ้านอ่างทองธานีอยู่ติดโลตัสบิ๊กซีสะดวกสบายค่ะทุกท่านอยู่ใกล้โรงพยาบาลด้วยนะคะ ในหมู่บ้านนะคะมีความปลอดภัยเงียบสงบค่ะบรรยากาศดีนะคะ มีสนามเด็กเล่นนะคะ น้ำไม่เคยท่วมนะคะ บ้านไม่แตกไม่ร้าวไม่ทรุดค่ะ เป็นบ้านมือสองนะคะ ตามในรูปนี้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ สองล้านสามแสนบาท บนพื้นที่ ห้าสิบเจ็ด ตารางวา มี สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ เป็นบ้าน สอง ชั้นนะคะ สามารถจอดรถในบ้านได้ สอง คันด้วยกันค่ะ เจ้าของเดิมนะคะ ต่อเติมเต็มพื้นที่เลยนะคะ สามารถใช้ประโยชน์ใช้สอยได้อย่างเต็มพื้นที่เลยนะคะทุกท่าน เจ้าของขายเองนะคะ บ้านในคลิปนี้รูปก็จะน้อยไปนิดนะคะ หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการขอรูปเพิ่มเติมตรงไหน ติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ ทุกท่านโทรคุยกับเจ้าของได้โดยตรงเลยค่ะ ไม่ต้องผ่านนายหน้าด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ JK โน มาแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ